สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าสั่ง 2 คันครับ GSA กับ Harley Davidson Road Glide ครับผมตัวเนี้ย แบบนี้คือการสั่งแบบ เข้าไฟแนนซ์นะครับผม ถ้าเข้าไฟแนนซ์มันจะมีกรรมวิธีในการเอารถเข้าไปตรวจที่ขนส่ง เพื่อที่จะโอนเข้ากับไฟแนนซ์1 2วันนี้2คันครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเราเอาเข้ากันยังไง วันนี้2คันเลยครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ตรวจสภาพเรียบร้อย เตรียมส่งลูกค้าคันนี้เตรียมส่งลูกค้า คันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าครับผม คันนี้สวยเลยคันนี้ลูกค้าจบไปเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เข้าไฟแนนซ์ทั้งคู่เลยครับ กระบวนการเข้าไฟแนนซ์ก็ยากนิดนึงครับ เหนื่อยต้องไปลุ้นว่าเรื่องท่อจะตรวจผ่านหรือเปล่า ส่วนท่อเดิมๆนี่โอเคผ่านฉลุยครับ แต่ Harley Davidson เนี่ยมันเป็นท่อแต่งแวนไฮนี่ แต่ยังดีที่เสียงไม่ค่อยเยอะครับผม ก็ผ่านฉลุยคันนี้ คันนี้นครสวรรค์ GS แต่คันนี้ที่ไหนไม่รู้ ที่ไหนนะ พอรู้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปส่งนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้มาเยี่ยมถึงถิ่น โอ้โห เขาเจริญรุ่งเรืองมีรถ เครนด้วยมีเครน สวัสดีครับช่าง ช่างคนนี้มือดีครับผมมือหนึ่งครับ ซ่อมทีไรน็อตเหลือทุกที <laughs> นี่ ทำอะไรทำอะไร
ใช่ครับ
Service เรียบร้อยเป็นไงได้ปล่อยลมไหม
ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ โอเค อันนี้ร้านแม็กเซอร์วิสอยู่ใน ข้างๆภูเขาแถวสิงห์บุรี <laughs> โอเคครับ เฮ้ยเขา service เต็มรูปแบบนะครับเนี่ย โอเคเลย อ๋อร้านนี้ครับผม แล้วก็ส่วนนี้เป็นโซน service ครับ อันนี้โซนขายโซนขายก็มี โอ้ โอ้ โอ้รถเยอะนี่หว่า โอ้ S1000 นี่เป็นโซนขายครับ โซน service ตรงนู้น ฮัลโหล เดี๋ยววันไหนผมกลับมาแล้วมันไม่มืด เดี๋ยวมา
ได้เลยครับอันนี้ผลงานเมื่อคืนครับผม
จัดสัก 3-4 ขวด ฮะ
ผลงานเมื่อคืน
เย็ดเค <laughs> โอ้ยแสงสมซิมิลัน แสงจ้ามากถ่ายไม่ค่อยได้ เมื่อกี้เอาอะไรไปจุ๊บๆใส่จุ๊บลมมันนะมันถึงขึ้น ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่า
ตัวยิงนะตัวยิง
เป็นเลเซอร์หรือว่าอะไร
เป็นอินฟราเรด
อินฟราเรด ยิงใส่จุ๊บลมล้อเดียว
ใช่ครับแล้วระบบจะขึ้นที่หน้าจอเลยใช่ไม่ต้องวิ่ง
แล้วมันขึ้นทั้งคู่เลย เหรอ ผมนึกว่าเอาอะไรไป ปล่อยลมปิดๆไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อินฟราเรดเหรอ
อ่า
ขอดูหน้าตามันหน่อยดิ
สีส้มไปนู่นน่ะ
ขอดูหน้าตาเป็นไง อินฟราเรดอินฟราเรด
นี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
อือฮึ รถยนต์ได้มอเตอร์ไซค์ได้หมด
หน้าที่ของมันอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ทำอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ฮะก็เวลาจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ก็ใช้ตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช้ควบคู่ด้วยใช่
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่ครับหน้าตาคนนี้ กินเหล้าเหมือนกับเทน้ำ
เคสนี้ครับ
เดี๋ยวแหละถ้าผมได้ขึ้นเหนือเมื่อไหร่เดี๋ยวผมแวะมาถ้าร้านยังไม่ปิดก่อนนะ
แวว ส่องมาส่อง แล้ว
สอง
เราก็จะยิงเปิด นะ
ยิง
ยิงแล้ว
เงียบกิ๊บ
นี่เงียบอะไรล่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว37 40โอเคแจ๋ว โอ้ของดีนี่หว่า ถึงแม้ร้านจะอยู่ท่ามกลางภูเขาแต่เทคโนโลยีเพียบครับผมเชิญมาชีวิต เชิญมา <laughs> เชิญมา service ได้ครับผมที่แม็กซิงห์บุรีอำเภอบางระจันถิ่นผู้กล้าครับผม กล้าไปไหนไม่รู้ เออฝีมือระดับเทพครับผม ประกอบกับนี่คือแบบเราจะเหลือน็อตไว้ <laughs> เหลือไว้เพื่อไปขันคันข้างหน้า <laughs> นะครับผมตามนั้นแหละ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ โอ้ แดดร้อนมากพี่
ไอ้ พี่เอาไปกลับ
ได้ครับ คันนี้พี่ลงไปดูที่ร้านไหมหรือว่าไง
ใช่ใช่ ลงไปดูที่ร้าน
อ๋อ แบบนี้
ทะเบียนนี่เอาไปที่หลังเลยพี่
แผ่นป้ายที่อยู่ในนี้นะครับอยู่
เอาอยู่ข้างในด้วย
ใช่ยังไม่ได้ติด
เปลี่ยน
โอ้พี่ตัวสูงเนาะขี่ได้สบายเลย โอเคเรียบร้อย ถึงลูกค้าเรียบร้อยครับ <laughs> ร้อน